เฮ้ทุกคนวันนี้เราจะมาสอนเอา สอนเอาไททัน ซอแมนอัปเกรดครับนี่ ตอนแรกไปที่ด่านทะเลทราย หลังจากนั้นเลื่อน โอ้ ให้ให้เรา ถึงโซนใบเลื่อยนั่นเองครับ นี่หลังจากนั้นให้เราเอาตัวในหมาใน เคซ่า หลังจากนั้นให้เราไปแบบนึง งั้นผมจะตัดต่อให้แล้วกันอัน โดยอัน เรา งั้นผมจะตัดให้เลยถ้าผมหาเจอผมค่อยจะอันนี้ครับมันจะเป็นรูปทรงนี้ให้หา อันหมดหมดทั่วแมปแล้วครับทั่วแมปอืมให้หาทั่วแมปเลย แล้วมันจะมีอยู่ ตรงนี้ แล้วมันจะมีอะไรขึ้นอยู่นี่ เข้าเลย let's go หลังจากนั้นก็พาเราเปลี่ยนแมปนั่นเอง หลังจากนั้นให้เราเดินตรงมาเลย ให้เราปลดล็อกเอาประตู อ่า ด้านหน้าจะเป็นหลักไททันนะแต่ว่าเราจะไปสนใจ ให้เรามาตรงนี้กันเนี่ย แล้วให้เราวิ่งมาเลยฮะ วิ่งมาเลย แล้วเราจะเออจะเจอทาง เอาเลย หลังจากนั้น ให้เราไปที่ร้านค้า ครับ หลังจากนั้นก็ เนี่ยได้แบตเตอรี่แล้ว หลังจากนั้นแล้วก็เอาแบตเตอรี่ไปให้ อัปเกรดไททันสลอแมนนะครับ นี่ ต้องเก็บประมาณสักห้าอัน ต่อไปให้เราหยิบใบเลื่อยมา แบบให้เดิน เดินเหยียบเลยมันจะอยู่ตรงแถวๆตรงนี้ อะไรนั้น ซึ่ง อันนี้ผมบอกนะอัน สำหรับคนยังไม่รู้เฉยๆนะ อืม ตรงนี้อ่านี่ไง ไม่อย่างนั้นก็จะได้พลาน ให้เราปีน ขึ้นบันไดตรงนี้ครับ แล้วก็ฟึบฟึบ อ่า เอาถ่าน ความจริงไม่ต้องทำเหมือนผมก็ได้ครับมันมีทางปีนให้ ต่อไปก็เอาถ่านไปให้ ให้ท่านสลอแมนอัปเกรดเหมือนเดิมครับ ขาดแบตเตอรี่อันสุดท้ายครับให้เราเดินมุ่งตรงไปที่ร้านค้าเลย แต่อย่าไปเข้าวงครับ เนี่ยมันจะมีกุญแจอยู่เห็นไหม คีย์ แล้วมีมีว่าสำคัญใช่ไหม ให้เราเดินมุ่งหน้าไป ตรงเลื่อยที่เราหยิบมาเมื่อกี้ แล้วมันจะมี ลิ้นชักนะครับ เนี่ยแล้วเราก็จะได้ถ่านในสุดท้าย หลังจากนั้น ถ้าเรา ถ้าเราให้อันสุดท้ายหลังจากนั้นไททันก็จะ ลุกมาเต้นนั่นเองครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมอันโชว์ให้ดู เดี๋ยวผมตัดเลยครับ เดี๋ยวมาโชว์ให้ดูนะผมจะตัดเลยครับ แล้วก็มาอยู่ในด่านนะฮะหลังจากเราได้แล้ว หลังจากนั้นเราต้องมีประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย point หรือว่า P นั่นเองครับ นี่แหละ พอเราพอเราได้ปุ๊บเราก็จะเลือก เป็นไททันอัปเกรดซอแมนได้เลยครับ นะครับโคตรเท่ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม บ๊ายบาย Let's go.